ซะกาต อีกหนึ่งบทบัญญัติของอิสลาม หนึ่งในห้าประการ ซึ่งมุสลิมต้องปฏิบัติ ซะกาตเป็นคำภาษาอาหรับที่มีความหมายว่า การขัดเกลาให้สะอาด บริสุทธิ์ รวมถึงการเพิ่มพูนและการเจริญงอกงาม เป็นทานประจำปี สำหรับทรัพย์สินส่วนเกินจำนวนหนึ่ง โดยมุสลิมต้องจ่ายให้แก่ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเมื่อครบรอบปี
วันนี้ได้มีโอกาสที่จะขออนุญาตพบกับท่านพี่น้องในเรื่องของกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยปีนี้เป็นปีที่ สิบห้า แล้วครับ ที่กองทุนซะกาตของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ได้ดำเนินการและก็ให้การช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมมุสลิมใน สังคมมุสลิมอย่างกว้างขวาง สิ่งหนึ่งที่กองทุนซะกาตเราเองเราภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งก็คือว่า ในส่วนที่เราได้รับการอนุเคราะห์และรับการช่วยเหลือจากบรรดาศรัทธาชน ผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลา ให้เงินซะกาตของท่านมาทำให้เราได้มีโอกาสทำงานเพื่อช่วยเหลือพยุงสังคม และให้เด็กมุสลิมผู้ด้อยโอกาสได้มีโอกาสเข้ารับการศึกษา เพื่อที่เขาจะได้ดำเนินชีวิตต่อไปในสังคมได้อย่าง มีหน้ามีตาและมีฐานะภายกระดับฐานะของเขาขึ้นมาจากในสังคมให้ดีขึ้นได้กองทุนซะกาตของเราเนี่ยนอกจากในในส่วนของเรื่องจากสงเคราะห์ทั่วไปการเยี่ยมเยียน ผู้ ด้อยโอกาสหรือผู้ยากไร้ขัดสนตามชุมชนต่างๆซึ่งเราเองได้ทำงานร่วมกับทางรายการมุสลิมไทม์ มาก็เป็นเวลาควบคู่กันมาไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีเช่นกันนะฮะได้มีโอกาสที่จะ ไปตามชุมชนมัสยิดต่างๆนะช่วยเหลือผู้ที่ขัดสนยากจนผู้พิการนะผู้ที่ขาดการดูแล ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ครับแล้วเราก็หวังว่ากิจกรรมเหล่านี้ก็คงจะมีความต่อเนื่อง กับเราเพื่อที่ทำให้สังคม แล้วก็ตอบแทนผู้ที่ ด้อยโอกาสมากขึ้นนะฮะระหวังอัลเลาะห์ตะอาลา จงตอบรับในการงานของพวกเรา และอีกงานหนึ่งซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของกองทุนซะกาต หลักที่เราทำอยู่ก็คือการ ซะกาตเพื่อการศึกษา ในแต่ละปีเนี่ยเราในส่วนซะกาตเพื่อการศึกษาเนี่ยปีนี้ผมคิดว่าจะเป็นประมาณปีที่สิบแล้วครับ ที่เราได้นำเงินซะกาตส่วนใหญ่เนี่ย มาช่วยเหลือกับผู้ผู้ปกครองผู้ที่ขัดสนสามารถที่จะนำเงินซะกาตเหล่านี้ ไปสนับสนุนการศึกษาให้กับบรรดาบุตรหลาน เราจำเป็นที่จะต้องขอดูคุณสมบัติของผู้ปกครอง และคุณสมบัติของเด็กที่ที่จะเรียนเพราะว่าเราพยายามที่จะสนับสนุนในเรื่อง ของการศึกษาโดยปกติแล้วถ้าไม่ได้อยู่ในสถานการณ์โควิด เราก็อาจจะมี มีการสอบสัมภาษณ์ กับคุณสมบัติของเด็กเพื่อที่จะให้เขาได้มีสิทธิ์รับซะกาตมากยิ่งขึ้นปีหนึ่งเนี่ยเราใช้งบประมาณตรงนี้ประมาณสักห้าล้านบาทนะฮะสำหรับในปีนี้ ก็คงจะเริ่มต้นที่เราจะกำลังที่จะคัดสรรเด็กนักเรียนผู้มีคุณสมบัติเนี่ยเข้ารับทุนซะกาตผมเองก็หวังว่าในส่วนของ เดือนรอมฎอนนี้นะ เราท่านทั้งหลาย ก็ส่วนใหญ่นิสอบของเราในการคิดซะกาต ก็น่าจะเป็นช่วงของเดือนรอมฎอนนี้ นะก็ฝากผมฝากไว้นะฮะ ว่า ขอความกรุณาทุกท่านอย่าลืม นะกองทุนซะกาตของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลาง มาร่วมกันสร้างคนตามบัญชาใช้ของอัลเลาะห์ตะอาลานะเอาซะกาตที่ เงินที่เรามีจิตศรัทธาอย่างมั่นคงในในพระองค์นั้น นะมาบริการและมา ให้การสนับสนุน กับคนที่เขาด้อยโอกาสนี้ได้มีโอกาสศึกษามากยิ่งขึ้นและอีกสิ่งหนึ่งที่เราภาคภูมิใจมากในเรื่องของกองทุนซะกาตคือเรื่องของทุนต่อเนื่อง ทุนต่อเนื่องนี่หมายความถึงว่าเราเอาเด็กที่เรียนดี นะมีจิตสาธารณะ แล้วก็มีความตั้งใจที่จะรับใช้สังคมมุสลิม จากระดับที่เขา พ้นจากการเรียนระดับมัธยมศึกษาเพื่อจะเข้าไปต่ออุดมศึกษาเนี่ย บางคนไม่มีโอกาสที่จะมี งบประมาณพอที่จะสนับสนุนตัวเขาเองได้ทุนต่อเนื่องเนี่ยทางมูลนิธิเนี่ยจะเป็นผู้รับผิดชอบ ค่าใช้จ่ายทั้งหมด นะในเรื่องของค่าการศึกษาค่าเทอมค่าลงทะเบียนค่า หน่วยกิตต่างๆนะแล้วก็มีเงินให้ใช้เป็นประจำเดือนก็หวังว่านะฮะในปีนี้ในเรื่องของทุนการศึกษาอันนี้ เราทำดำเนินการมาแล้ว ประมาณมีผู้ที่สำเร็จไปแล้วเนี่ยประมาณ สี่รุ่นนะฮะก็เริ่มเป็นปีที่แปดอันนี้ก็น่าจะเป็นปีที่เก้า นะเราก็หวังว่า คงจะได้มีความต่อเนื่องในการทำงานต่อไป
การจ่ายซะกาตเป็นการขัดเกลาจิตใจของผู้ที่มีทรัพย์สินให้สะอาดหมดจดจากความตระหนี่ซึ่งเป็นสิ่งที่เกาะกินจิตใจให้สกปรกและหยาบกระด้าง ขณะเดียวกันก็เป็นการซักฟอกทรัพย์สินที่หามาได้ด้วยความสะอาดและบริสุทธิ์
กองทุนซะกาตนอกสถานที่ที่ผมรับหน้าที่มาจากคุณชาคริตการิมีในนามของกองทุนซะกาตผมก็เป็นประธานกองทุนซะกาตนอกสถานที่ และผมก็ไปทุกที่นะฮะจุดที่เราจะไปแจกหลายๆที่ที่ทางอิหมัมหรือทางประธานชุมชนได้ส่งมาให้ผมไปมอบคนที่บ้านนี้มีปัญหาหรือ ขัดสน หารายได้ไม่พอกับรายจ่าย ในนามของกองทุนซะกาตเคลื่อนที่ผมก็ไปและกองทุนซะกาตเคลื่อนที่เนี่ยผมทำกันมาประมาณร่วมยี่สิบปีแล้วนะครับทำให้คนที่ขัดสน ได้รับเงินที่จากคนซะกาตเนี่ยได้ไป ใช้จ่ายบ้าง ช่วยเหลือมั่งเป็นบางส่วน มีอยู่สามอย่างนะผมเป็นคนที่นักลงทุน ผมจะรู้การที่ลงทุนที่ได้ผลกำไรโดยที่ไม่มีขาดทุนก็คือการให้กับกองทุนซะกาตสองก็การ ละหมาดสามการอ่านกุรอานอันนี้สามอย่างเนี่ยลงทุนแล้วมีแต่ผลกำไรยันดุนยาและอาคิเราะห์
หนูขอขอบคุณผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับกองทุนมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ประสานงานและผู้ที่ร่วมบริจาคค่ะ ซึ่งกองทุนตรงนี้นะคะทำให้หนูนะคะได้เข้าเรียนในคณะที่ต้องการค่ะ และไม่เดือดร้อนเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ ได้ทั้งค่าเทอม ค่าหอพัก และค่าใช้จ่ายรายเดือนค่ะ ซึ่งทำให้หนูนะคะ เรียนได้อย่างราบรื่นไม่เป็นกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะ และยังได้ประสบการณ์จากการทำงานของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยอีกด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หนูขอพระองค์ทรงตอบแทนความดีแก่ทุกคนนะคะ ที่เป็นมือบนให้กับพวกหนูนะคะ อย่าซากุมุลลอฮุคอยรอนทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นะสุดท้ายนี้ผมฝาก กองทุนซะกาตของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามประเทศไทย ไว้กับท่านพี่น้องที่เคารพนะผู้ที่มีซะกาตผู้ที่เป็นชาวมือบนและผู้ที่ภักดีต่ออัลเลาะห์ตะอาลาตามคำบัญชาใช้ของท่านและในโอกาสแห่งเดือนรอมฎอนนี้การบริจาคนั้นยิ่งใหญ่เหลือเกิน
มาร่วมเป็นมือบนกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ให้เงินซะกาตของท่านยังประโยชน์เป็นทุนเพื่อการศึกษาให้กับเด็กกำพร้าและผู้ยากไร้เป็นจำนวนมาก เพื่อร่วมสร้างอนาคตให้กับเยาวชนเพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีให้กับสังคมต่อไป